หยกยังไม่เคยลอง speed ยังไม่รู้ความเร็วมันยังไม่รู้ feeling ในการขับของมัน บางทีหยกอาจจะลองด้วย แต่ต้องดูรองเท้าก่อนว่ารองเท้า เฮ้ย รองเท้าอยู่หลังรถ มีผ้าใบไหม เคยเห็นหน้าเห็นตากันในคลิป คลิปหนึ่งคือแบบ <laughs> ลงคลิปครั้งหนึ่งคือดังตู้มเลยอะดังเพราะอะไรคือขับรถกระบะพากูล้อหลุดจ้า ดีนะไม่หลุดตอนแบบซิ่งแบบ เหยียบเต็มที่ตอนนั้น ไอ้น้องขึ้นเราน้องขึ้นเราอึ๊บ อึ๊บ <laughs> สั่งได้สั่งได้สั่งได้ สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้นะคะก็อยู่กับหยกนะคะ Baiyok Strory นะคะ แล้วก็นี่เพื่อนมีนเอาเปลี่ยนแปลงโฉมเร็วมาก
ไปถูกสภาพ
วันนี้เราก็อยู่ที่ร้านชื่อร้านอะไรวะ กูจำชื่อร้านเพื่อนไม่ได้ อยู่ตรงสี่แยกกระสังนะคะ ของบุรีรัมย์ ไฮ คอมเลยน้องน่ารักมาก รอบนั้นมาไม่เจอน้องนั่นนั่นนั่น นี่ทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูของ rare item สกูตเตอร์ ไฟฟ้าไหมวะ เป็นสกูตเตอร์มอเตอร์เนาะแบบขนาดจิ๋วแล้วก็รถมันชื่อรุ่นอะไรวะ แต่ตอนนี้สติยังไม่มาเพราะว่าเพิ่งตื่น <laughs> เพิ่งตื่นแล้วก็เพิ่งออกมา เดี๋ยวให้ดูเลยแล้วกันว่าเป็นรถรุ่นอะไรนะ นี่ สองคันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปแข่งกันว่าคันไหนจะแรงกว่ากันนะทุกคน <laughs> มันแข่งกันไม่ได้หรอกแต่เราจะเอาไปรีวิวว่ามันจะแรงแค่ไหน เพราะว่าพี่เขาไปทำเครื่องมาใหม่แล้วเอามาแบบคือดูดีมาก คือน่ารักมาก โอเคนะคะ เราตอนนี้เราก็ warp มาที่ถนนที่ไม่ค่อยมีรถผ่านเลยแหละเอาง่ายๆเพื่อที่จะมาลองตัวนี้ บางทีหยกอาจจะลองด้วย แต่ต้องดูรองเท้าก่อนว่ารองเท้า เฮ้ย รองเท้าอยู่หลังรถ มีผ้าใบไหม ไม่มีด้วย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรองเท้าแตะได้อยู่ มันก็ดิบโพสรองเท้าแตะตอนงัดเกียร์มันจะเจ็บ เข้าใจไหม
โอเค
โอเคนี่เราอยู่กับ LS 125ใช่ไหม Baiyok ยังไม่เคยลอง speed ยังไม่รู้ความเร็วมันยังไม่รู้ feeling ในการขับของมัน วันนี้ก็เลยขออนุญาตพี่แจ็ค ที่จะมารีวิวเพิ่มรีวิวใหม่อีกรอบรีวิวซ้ำว่า
ได้ได้
มีอะไรไปบ้างทำอะไรไปบ้างทำหมดเท่าไหร่แล้วก็เคยแข่งเคยประกวดเคยอะไรยังไงบ้างนะคะทุกคนอ่ะเคยเห็นหน้าเห็นตากันในคลิปหนึ่งคือแบบ <laughs> ลงคลิปครั้งหนึ่งคือดังตู้มเลยอ่ะดังเพราะอะไรคือขับรถกระบะพากูล้อหลุดจ้าดีนะไม่หลุดตอนแบบซิ่งแบบ เหยียบเต็มที่ตอนนั้นดีหลุดตอนที่กำลังจะเข้าสนามตรงกำลังชะลอพอดีเลยแล้วก็ตึ้งไปเลยแค่นั้นแหละก็มองหน้ากันแป๊บนึงก็อะไรวะ
ใช่ใช่ ใช่ <laughs>
นั่นแหละคือแบบเฮ้ยเรารอดมาได้เพราะบุญเราทำมาแต่ตอนนั้นน่ะแต่
คนถามเยอะเลยอ่ะ <laughs> คนถามเป็น10 20คนอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ไปดูคอมเมนต์คลิปนั้นยัง
<laughs>
ต้อง
ดูอยู่
ดูแบบบางคนก็ถามบางคนก็ทำไมล้อหลุดอ่ะสงสัย
เออเออ
บางคนก็แบบด่าเลยนะ
ใช่บางคนก็ด่าเยอะ
เดี๋ยวก็แบบแม่งมันไม่ได้เข้าใจว่าอุบัติเหตุมันเกิดกับเราได้ทุกเวลาไงมันก็ไม่มีใครอยากให้เกิดเข้าใจไหมถ้ามันเกิดมันอันตรายกับเราด้วยอ่ะ
ใช่ใช่มัน ใช่ไม่มีใครอยาก มันใช่ทั้งอันตรายทั้งเสียรถเสียอะไรด้วย
พังหมดเลยนะถ้าแบบตอนนั้นแบบอยู่ในความเร็วที่แบบ
ใช่ ใช่
จะเกินขีดจำกัดอ่ะ โอเคเข้าเรื่องก็คือ LS 125ซึ่งเราเคยรีวิวไปแล้วรอบนึงเดี๋ยวเราจะมารีวิวแบบรัดกุมอีกรอบเลยอ่ะพี่ให้พี่แจ็ครีวิวเบื้องต้นคือว่าได้รถมายังไงแล้วก็ทำส่วนไหนไปบ้างหลักๆเลย
ตอนนี้ก็ขึ้นใหม่ทั้งโครงเลย มีแค่โครงกับถังเท่านั้นที่จะเดิมๆเลย
คือเบิกอะไรใหม่ทุกอย่าง
ใช่เบิก ใหม่ทุกอย่างเลย
แล้วเครื่องได้ทำไหมคะ
เครื่องทำ
เครื่องทำยังไง
เครื่องนี่เป็นลูกแกม67ชัก 1.5 ครับ ก็ทำเต็มรูปเหมือนกันข้างในเครื่อง
แล้วคาบูมันอะ
คาบูเป็น เคเหลี่ยม617ครับลีดวีฟอร์ส3
ว้าว สุดยอดอันนี้คือเราไม่ได้ยิงทรายใช่ไหมเราเก็บ
ไม่ไม่ไม่มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
มันเป็นเดิมๆเนาะ
ใช่ครับใช่
แต่ตัวนี้คือเรายิงทราย
ใช่
ฝั่งนู้นละเครื่องตัวนี้อันนี้ก็เดิมหรือว่าสีเดิมหรือว่าขัด
เดิมเดิม อันนี้ก็เป็นยืดใส่ประเก็นเข้าไป อลูมิเนียม
เข้าน้ำนี่ของอะไรคะ
หม้อน้ำของ LS งานสร้างครับ
หมายถึงงานสร้างหมายถึง
งานมีเนียมสร้างเชื่อมขึ้นมาใหม่ครับไม่ใช่ของเดิมใช่
สร้างเอง
ก็สั่งเขาก
ไม่ใช่ว่าตรงรุ่นอย่างนี้หรอ็
ตรงรุ่นแหละแต่เขาสร้างขึ้นมาขายอะไรเงี้ย
โอ้โอเคโครงเราก็เบิกใหม่ใช่ไหมไอ้โครงเราทำใหม่เนาะ
ใช่ครับ โครงเดิมแต่ข้างในเลาะครับ
หมายถึงทำสีทำอะไรใหม่
ใช่ทำสีทำอะไรใหม่
คือแบบแทบจะไม่ค่อยมีฝุ่นนะเพราะว่าจอดในห้องแอร์นะคะทุกคน นี่แล้วฝั่งนั้น
ส่วนมากจะจอดอย่างเดียว
เห็นการสะบัดอยู่เนาะ
การสะบัดธรรมดาครับโอลิน
ออลีนธรรมดาช่วยได้เยอะไหมคะตอนที่เราขับ
ใช่โอลิน เยอะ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 มากเยอะมากเลยถ้าไม่มีการสะบัดก็เรียบร้อยเหมือนกัน
ล้มใช่ไหม
จะล้มแน่นอน
ล้มไปแล้ว
ใช่ความเร็วมันสูงไง แล้วมัน
อ๋อวิ่งได้สุดเท่าไหร่คันนี้
คร่าวๆเคยวิ่งกับ วิกเตอร์หน้าไมวิกเตอร์มันอยู่220อ่ะ
อันนี้ไม่ขึ้นไหม
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
ใช่มันไม่ขึ้นแต่ไม่
220หรอ
ใช่แต่ไม่วิกเตอร์อ่ะขึ้น220ใช่ครับ แต่ไม่รู้ว่าคันนี้เท่าไหร่คร่าวๆก็ไล่ๆกันน่าจะ200บวกอยู่
ว้าวอันนี้คือเครื่องทำแล้วนะคะถ้าเครื่องเดิมถึง200ไหม
ใช่เครื่องทำ เครื่องเดิมแปะๆแต่ไม่ถึงหรอกแต่บางครั้งก็ถึงถ้าไล่ดีๆก็ถึง แต่มันขึ้นช้าแต่นี่มันขึ้นเร็ว
อ่ะมาดูโช้ค
โชคเกตซี่
เกสซี่ไหม
ใช่ตัวสั้นสุดเลย สั้นสุด
ล้อล่ะคะ
ล้อเป็นอะไรซูเปอร์เด็ก
ล้อแท้ป่ะ
ไม่อะ
สุดแรกและสิ่งยางเหรอพี่
ธรรมดา ยางอันนี้ยางของวีเลเบอร์ เส้น900กว่าบาทเหมือนกันนะ
อันนี้คือกึ่ง
มีขายมีขายมีขายหมดเลย
ขายหมดเลย
ใช่สเตอร์อลอย
กีซี่นี่
ใช่แต่
วิงอาร์มเบิกมา
ใช่อันนี้ก็ arm ยืด arm ยืดใช่
ยืดเหรอ
arm ยืดมันเป็นล้อ
ถ้าเดิม มันสั้นใช่ไหม
18นะแต่ถ้าเป็นปกติที่เขาใช้กันเป็นล้อ17เหมือนข้างหน้า17เห็นไหมมันจะใหญ่กว่ากัน
อ๋อมันใช้เท่ากันเหรอหน้าหลัง
ไม่
ถ้า
ถ้าปกติใช้เท่ากัน17 17แต่อันนี้จะทำคล้ายๆกับพวก Victor KR เขาจะใส่17 18กัน
มันห่างกันแค่นิ้วนึง
ผมก็เลยใช่ ก็เลยมาใช้18
ท่อของแดงบางทรายถ้าจะไม่ผิด
ใช่ครับ ใช่ครับแดงบางสาย
ใช้ในสนามแข่งเท่านั้นเสียงเป็นไงพี่เสียงแบบหนวกหูชาวบ้านไหม
ก็นิดนึง
นิดนึง
ใช่นิด
แล้วตัวนี้เราก็เบิกใหม่หมดเลย
มือลิงใช่เบิกใหม่เบิกใหม่ทุกจุดเลยทั้งเพลาแอนลอย
มีไม่มีตรงไหนไม่เบิกใหม่นะคะทุกคน
ใช่
เดี๋ยวแล้วตรงนี้คือ
อันนี้มันมีที่ล็อกมันเป็นท้ายมีเนียม มันเป็นท้ายมีเนียม
ท้ายมิเนียม
ใช่เนี่ยมันตัดออกนะปกติมันจะเป็นเหล็กนี่ให้มันรอยตัดออก เป็นท้ายมีเนียมมันก็เลยไม่มีที่ล็อกมีอะไรหรอก
อ๋อ เราก็เลยใช้
ใช่ใช้รัดเอา
แบบยางธรรมชาติรัดเอาเลยยางบ้านเราบอกของพี่เอกนาทองนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวความเร็วอย่าพึ่งนี่เรามาเจออีกตัวหนึ่งแกเพิ่งไปแบบคิดสร้างสรรค์เอามาใหม่หยกก็ไปเห็นหยกก็เฮ้ยมันน่ารักดีหยกเคยขับของ
เอกหน้าทอง
ไอปอ
เอออันนั้นมันเป็นไฟฟ้า
เอาเหรออันนั้นไฟฟ้าใช่ไหมอันนี้มอเตอร์
ใช่อันนี้เป็นเครื่องอันนี้เป็นเครื่องเลยเครื่องรถเครื่องตัดหญ้าที่เขาใช้ตัดหญ้าข้างถนนอะ
แล้วเอามาประดิษฐ์ใช้
ใช่เอามาใส่อย่างเงี้ย
มันชื่ออะไรอะ
สกูตเตอร์ยืน
สกูตเตอร์อยู่มินไปยืนดิ เหมาะกับมึงมากเลยอ่ะ
<laughs> ลองยืนดู
มันเหมาะกับผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างมึง ไม่ได้มาเตี้ยนะขี่ไป <laughs> ทำงานเลย
มันทำอย่างนี้เหรอคะมันสเก็ต
ไม่สตาร์ทเครื่องขี่เลย
ไม่ <laughs> ไม่ใช่สเก็ตลูก
หยอก
ไม่ใช่สเก็ตบอร์ดด้วย
นี่อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าแต่งอะไรไปแล้วเฮ้ยแม่ง อันนี้โดมิโนว่ะ
ใช่เดมิโนของมอไซค์
สุด ของมอไซค์
ใช่แท้เหมือนกันแท้เหมือนกัน
โดมิโน เฮ้ยมีไฟด้วย
มี <laughs> ให้ขี่ตอนกลางคืน
ขี่ตอนคืนได้
มีข้างหลังก็มีนะ ไฟช้างข้างหลัง
ใช่ไหม อ๋อไฟแบบ
ใช่
บอกว่าเราอยู่นี่นะ
ใช่บอกว่าเราอยู่เราจะอันนี้นะอันนี้
เราขับอยู่นะ
ใช่ครับอยู่
อันนี้มันสว่างมากไหมตอนคืน
สว่างเว้ยอยู่
โอเคเดี๋ยวเรามาเล่าประวัติคันนี้ไปได้มายังไงคิดยังไงถึงจะเล่นคันนี้
ไม่เวลาผมไปเที่ยวอ่ะ เวลาเดินไปซื้อของไกลๆอ่ะ ขี้เกียจเดิน
ขี้เกียจเดินเอาเราไม่เอาจักรยานไปเอาจักรยานพับก็ได้
ได้ มันก็ไม่อยากปั่นนะเด็มันไม่อยากเหนื่อยไง ก็อยากขี่อย่างเงี้ย
แล้วไปได้อันนี้มาได้ไง
ซื้อมา ก็ซื้อโครงมาประกอบเองหมดเลย
ซื้อเฉพาะอันไหน
เฉพาะโครงใช่โครงเราก็มาทำสีเอง
อันนี้
ไอพวกเบรกนี่ก็เป็นของจักรยานสายเบรกอย่างเงี้ยเบรกนี่ของจักรยาน
อ๋อ จักรยานเล็กใช่ไหมคะ
ใช่จักรยานนี่อันนี้เบรกล่างนี่ก็เป็นจักรยานเหมือนกันของจักรยาน
เฮ้ยน่ารักมาก
ใช่จานดิงจานดิส ของจักรยานหมดเลย
อันนี้คือเบรกไหมคะไม่ใช่คลัตช์เหมือนมอไซค์เนาะ
เบรกใช่ใช่เบรก
เรามาดูเครื่องดีกว่า ตัวหล่อของพ่อของคันนี้พระเอกของคันนี้เฮ้ยล้อก็น่ารักมากเดี๋ยวเราค่อยคุย
ใช่เป็นล้อแม็ก
ล้อแม็ก
ใช่
เท่าไหร่
2,000 กว่าบาท
แค่แม็กใช่ไหมไม่รวมยาง
ยางด้วย2,500
หน้าหลัง
หน้าหลังคู่หนึ่ง
แค่นี้นะ 2,500
ใช่ใช่
โอ้โหแพงกว่ารถคันนั้นอีก
<laughs> เออแพงกว่าแพงกว่าแต่จริง
โอ้ยแพงมาก อันนี้ยางของอะไรอ่ะ
<laughs> เป็นยางสลิกไม่มียางใน
รู้อยู่ยาง slick แบบไม่มียางไหนนะทุกคนเหมือนบิ๊กไบค์แหละ
ใช่ยางสลิก ใช่ ใช่
อุ้ยโซ่น่ารักมากโซ่เล็กกว่าไอโซ่จักรยานอีกอ่ะ
โซ่ไอ้อันนั้นเนี่ยโซ่ราวลิ้นของพวกมอไซค์อ่ะ
เอาเหรอ
ใช่ใช่เป็นโซ่ราวลิ้นพวกนั้นเลย
ปืดอันนี้ก็เบิกใหม่เนาะ
ใช่เบิกใหม่หมดเลย
เบิกใหม่ลูกคัน มาดูเครื่องเราไปขโมยเครื่องตัดหญ้าที่บ้านมาใช่ไหมคะทุกพี่
<laughs> เครื่องตัดหญ้า ไม่ร้อน
เครื่องตัดหญ้าแล้วเราเอามามูเครื่องใหม่เราได้ทำอะไรเพิ่มไหม
เครื่องตัดหญ้านี่เครื่องเดิมเลยแต่ใส่คอยแต่งใส่คอยแต่งใส่คาบู
ไหนตรงไหนคือคอย
นี่คอยไฟ นี่
แสงสายแดงๆ
ใช่ แล้วก็ใส่คาบูเรื่อย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้กองมันเฉยๆกองกันฝุ่น
แกะดูได้ไหม
ไม่ได้ต้องขัดออก
อ๋อโอเคไม่เป็นไร
เป็นกองกันฝุ่นเหมือนกองรถมอเตอร์ไซค์แหละกันฝุ่นกันอะไรเงี้ย
เราสตาร์ทคือสตาร์ทนี้เลย
ใช่ดึงสลัด
มีสิทธิ์พังไหมเนี่ย
<laughs> ก็มีนะถ้าเราดึงแบบไม่รู้จังหวะมันนะ
แล้วท่อมันร้อนเร็วไหม
ก็เร็วอยู่
แล้ว ตอนหายร้อนนะหายร้อนเร็วไหม
เร็วอยู่
มันเป็นไทเทแท้เปล่า
ไม่เป็นมีเนียม
มีเนียม
ใช่มีเนียม ท่อก็แพงนะ2,000 กว่าบาทเนี่ย
ท่อ2,000
ใช่2,000 กว่าบาท
เนี่ย2,000 วืดอันนี้วิ่งเคยจับ GPS ไหม
จับ GPS ได้80
คันนี้ 80เอาสุดๆแล้วใช่ไหม
ใช่สุดๆแล้ว80ถ้าเรามาไล่สเตอร์อีกมันก็ได้ไปไกลแต่ต้นมันจะไม่ได้ไงเราก็จะเอาทั้งต้นทั้งปลายไงมันก็เต็มที่ก็80จับ
อ๋อ
GPS แล้วแต่80นี้ถ้าล้มนี่ก็โหถลอกเลยนะ
เจ็บนะ เพราะว่ามันเป็นรถที่ยืนขับอะแล้วแบบยืนขับนะเว้ยไม่ใช่นั่งขับเว้ยถ้านั่งขับมันแบบเฮ้ยเรานั่งบังคับได้แบบเอาขาลงได้แต่อันนี้มันยืนขับอะคือถ้าไปคือกระโดดทั้งตัว
ใช่ <laughs> ใช่ เออถ้านั่งขับอะคุ้มนะ ใช่ถ้าเสียทรงก็ล้มไปทั้งตัวเลย
สิขาขับวะเนาะสู
ขับได้ขับได้ขับแรกๆครับ
มีนกล้าขับไหม <laughs> มีนขับรถไม่แข็ง
ครับ